ชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการที่อายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป และมีสัญชาติไทยเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดโครงการได้ และสามารถ ไปที่ขั้นตอนถัดไปได้เลยครับว่าช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะครับจาก App Store แล้วก็ Play Store นะครับได้เลยนะครับเพื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ได้รับการยกระดับความปลอดภัย เพื่อให้เท่าทันภัยไซเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไปตามกฎหมายและกฎเกณฑ์ของหน่วยงานกำกับที่เกี่ยวข้องนะครับหลังจากนั้นคนที่ยังไม่เคยยืนยันตัวตนในการใช้งาน G-Wallet เนี่ยสามารถเปิดตัว G-Wallet ในแอปเป๋าตังได้นะครับซึ่งก็จะมีขั้นตอนการยืนยันตัวตนเหมือนกับการเปิดบัญชี หรือเหมือนกับการเปิด e-wallet ทั่วไปนะครับถัดมาช่วงเวลาที่สองนะครับคือช่วงเวลาลงทะเบียนประชาชนนะครับก็คือเริ่มวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับก็ในหน้าจอของแอปเป๋าตังก็จะมีหน้าเมนูคนละครึ่งโผล่ขึ้นมานะครับเช้าวันนั้นพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะเจอกลุ่มที่มีการลงทะเบียนนะครับซึ่งจะโชว์เงื่อนไขโครงการอยู่เงื่อนไขโครงการตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขเดียวกับที่จะแสดงบนเว็บไซต์ซึ่งประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดได้ก่อนเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากกดปุ่มลงทะเบียนนะครับก็จะเจอกับหน้าจอที่สามเมื่อกี้นะครับ หน้าจอที่สามเนี่ยสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสห้าปีสองห้าหกห้าเดิมนะครับก็จะเจอขั้นตอนที่บอกว่าอาจจะรอตรวจสอบข้อมูลนะครับเนื่องจากว่าระบบจะต้องมีการส่งข้อมูลไปตรวจสอบตามเงื่อนไขโครงการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับแต่ว่าถ้าหากท่านเป็น